ของโรงเรียนเอกชน คณะสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมในนามของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแถลงข่าววันการศึกษาเอกชนภาคเหนือ ครั้งที่ สิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้ร่วมกับสมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน และเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเอกชนในแต่ละภูมิภาค กำหนดให้มีการจัดงานวันการศึกษาเอกชนเป็นประจำทุกปีใน ห้า ภูมิภาค และเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเอกชน และประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัด ได้กำหนดจัดงานวันการศึกษาเอกชนเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสามัคคี ความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของโรงเรียนเอกชน รวมทั้งเปิดโอกาสให้ครูนักเรียนได้แสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์ เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผลงานของโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชน ให้ทราบถึงความก้าวหน้าของการศึกษาเอกชน ที่มุ่งสู่สังคม และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดจัดงานใน ห้า ภูมิภาคดังนี้ ภาคตะวันออกจัดที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือของเราจัดที่จังหวัดเชียงรายนี่นะครับ ในวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคกลางและกรุงเทพมหานครจัดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคใต้จัดที่จังหวัดพัทลุง ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดที่จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดงานวันการศึกษาเอกชนภาคเหนือครั้งที่ สิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้นะครับ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย เครือข่ายพัฒนาการศึกษาเอกชนภาคเหนือ ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน นายกสมาคมโรงเรียนเอกชนทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดในภาคเหนือ ที่ได้ร่วมกันวางแผนกำหนดรูปแบบการจัดกิจกรรมต่างๆ ได้แก่การมอบโล่สดุดีให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษาเอกชน การมอบรางวัลให้กับผู้บริหารครูที่มีผลงานดีเด่น การแข่งขันทักษะวิชาการ การแสดงนิทรรศการนำเสนอผลงาน การพัฒนาการศึกษา รวมถึงในปีนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องกิจกรรมของการแสดงผลงานของเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ ของสมาคมโรงเรียนเอกชนนอกระบบ เข้ามาร่วมในวันการศึกษาเอกชนของทุกภูมิภาคด้วยนะครับ การแสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน ขอขอบคุณท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ ที่ทำให้การจัดงาน วันการศึกษาเอกชนภาคเหนือครั้งที่ สิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับและที่สำคัญก็ต้องขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับ ก็คือทางประธานคณะกรรมการประสานส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดเชียงราย แล้วก็ศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย ตลอดจนท่านผู้บริหารและก็โรงเรียนนะครับ ซึ่งได้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่นะครับ ต่อมาจากทางลำพูนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ได้มาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะครับในปีนี้นะครับ บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ผมขอเปิดงานแถลงข่าววันการศึกษาเอกชนภาคเหนือ ครั้งที่ สิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับ ครับ